สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับหน้า Discord Map Anime Vanguards อีกแล้วนะครับ อยู่กับแบบนี้กันมาเป็นเดือนๆเลย แต่ก็ยังไม่เปิดให้เราเล่นนะครับเราจะอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแบบนี้กันสักหน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้ว และบอกเลยว่าแอบจะอาจจะมีแบบลุ้นข่าวดีก็เป็นไปได้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไม่ได้มี sneak ปล่อยมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้แบบต่อเนื่องกันขนาดนั้น แต่ก็ยังมีปล่อยมาเรื่อยๆ โดยที่เป็นเอ่อเรียกว่าเอ่อ dev มาบ่นหรือเปล่า หรือว่าเขามาเล่าอะไรให้ฟังอันนั้นก็แล้วแต่คนจะเรียกแล้วกันนะครับเนาะแต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นโพสต์ในส่วนของเรียกว่าส่วนปรับ mechanic เกมนะครับ ปรับเกี่ยวกับระบบเกมให้มันแบบพอดีนะครับ ให้มันเรียกไม่ใช่เรียกว่าพอดี เรียกว่า perfect แล้วกันนะครับ ให้มันสมบูรณ์ที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ที่เขาเอามาโพสต์ให้ดูเนาะณวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด นะครับ หรือว่าวันที่ เจ็ด เดือนนี้เนี่ยเขาก็ได้มีทำการโพสต์ประมาณว่า เอ้ยเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอาอะไรมาให้เราโชว์เยอะแยะมากมายนะ แล้วก็วันนี้เขามีประกาศมาในส่วนของคุณไพเซฟนะครับไม่รู้อ่านถูกไหมอ่านผิดขออภัยนะครับเขาประกาศมายาวในสักนิดนึงบอกในส่วนที่เขาเคยพูดไปแล้ว แล้วก็ตอนนั้นเราทำคลิปไปด้วยนะครับ ในส่วนของตัวนี้เลยนี่ก็คือเป็นพวกอะไรที่ยังไม่เสร็จบ้าง แล้วก็อันไหนที่เสร็จแล้วบ้างนั่นเองเนาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่แบบเอ้ย mechanic บอส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างอื่นเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้เขามีมาพูดเพิ่มเติม ก่อนที่จะดูอันล่าสุดเรามาดูก่อนล่าสุดนะครับ วันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ของคุณเคโซนะครับเคโซเขาได้มาบอกว่าเอ้ยเนี่ยเขาได้ทำการเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เพิ่มนั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีเป็น crafting interface summoning banner interface อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าสุ่มตัวละคร หน้าตัวละครเวลาสุ่มมาแล้วเป็นยังไงนะครับนี่ unit viewing viewing loadout layout ไม่ใช่ loadout โทษทีนะครับ Reward skin after obtain obtaining unit item currency currency from any source นะครับ ก็คือก็จะมีเป็นนี่อ่าอันนี้คือตั้งค่าเนาะว่าเอ้ยเนี่ยในด่านมันจะมีให้เราดูอะไรบ้างที่เขาเบลอไว้นะครับแล้วก็จะจะเป็นหน้าของการดูว่า unit ตัวเนี้ยมีอะไรบ้างนะครับ passive อะไร stat อะไร จริงๆ อันนี้เคยหลุดมาแล้วนะครับ แต่ว่าเขาก็เพิ่มในส่วนของอันอื่นไปด้วย คิวเท่าไหร่ดำทำ damage ไปเท่าไหร่น่าจะเห็นแล้วนั่นเองเนาะแล้วเขาก็บอกว่าเออตอนเนี้ยเขาเสร็จแล้วนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ เจ็ด เลยนะครับ ก็ถือเป็นเยอะมากๆเอ้ยไม่ใช่เยอะมากๆสิเรียกว่าหลายวันมาแล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยอยากทำคลิปวันนั้นเลยนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันมีอะไรให้เราดูน้อยไปนิดนึงในช่อง Booster Sneak ก็ไม่สามารถเอาเอาดูให้ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้พูดให้ฟังนะครับ พูดให้ฟังแต่ว่าไม่เรียกว่าไม่ไม่เรียกว่า leak แต่ว่าพูดให้ฟังแล้วกันไม่มีรูปนะครับ ตอนนี้เนี่ยใน Booster Sneak เขาได้ปล่อยทำการปล่อยพวกตัว ซี ซี มาให้เราดูนะครับ ตอนนี้ที่เห็นก็มีแค่ตัวเดียวก็เป็นในส่วนของเพจเนาะอ่ามันจะมีการตีแล้วมอนย้อนกลับเข้าบ้านไปบอกเลยว่า smooth มากนะครับ ตอนที่เห็นมอนมันค่อยๆถอยหลังเข้าบ้านไปเนี่ยเออขนาดเขาบอกว่าเขาอัดแล้วมันยัง lag อยู่นะครับ แต่พอที่พี่ดูเนี่ยมันคือแบบมันลื่นจริงๆนะครับมันดันถอยหลังแบบ smooth มากๆนั่นเองเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าถ้ามันโดนจากที่ดูนะ ถ้ามันโดน slow ก็ไม่น่าถอยหลังแบบ slow เหมือนเอนะครับที่แบบไอ้ถ้าเป็นมอนแบบเดินถอยหลังเนี่ยมันจะเดิน slow ด้วยถ้าโดน slow นะครับช่างมันแล้วกันเนาะแต่คนจะเดี๋ยวคนที่ไม่เคยเล่นเอเขาจะงงนะครับปล่อยมันไปแล้วก่อนแล้วกันเนาะมาเดี๋ยวเราไปไปในส่วนของ patch ล่าสุดนะครับที่เขาเพิ่มเข้ามาเลย แต่ว่าเดี๋ยวขอพาไปดูเอฟเฟกต์อันนี้นิดนึงเนาะ patch ล่าสุดที่เขาเพิ่มเข้ามาคืออะไรวะเอาเป็นว่าประกาศวันนี้แล้วกันนะครับ แต่เดี๋ยวจะขึ้นเป็นรูปอีกอันนึงให้ดูน่าจะอ่านง่ายกว่าเนาะนี่เลย อันนี้ก็จะมีเขาบอกไอ้อันนี้จะมีเขาบอกเลย อันนี้เขามาโชว์นะครับว่าไอ้ part golden หรือไอ้ fortune เนี่ยเขาปรับเอฟเฟกต์ใหม่ให้มันมีออร่าสีทองแบบนี้นะครับเห็นไหมแล้วก็เป็นตัวซองจินอูนั่นเองนะครับซองจินอู เออแต่พี่ชอบเรียกซองจินอูมนะโทษทีนะครับนี่แล้วก็จะมีเป็นวันที่ สิบสาม ก็คือมีของ Evo e g r i d ให้ดูนะครับเห็นไหมอันนี้คือน่าจะเป็นตอนจบด่านเนาะเขาจะมีเป็นของ Evo แล้วก็เป็นตัวละคร Secret เลยนั่นเองเนาะเห็นไหมเป็น reward นะครับ อ่ะนี่ประมาณนี้นี่เป็นประตู Portal Secret เนาะมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่เขาประกาศวันนี้เลยนะครับ เมื่อตอน แปดโมงแล้วเดี๋ยวจะพาไปดู sneak ด้วยว่าเขาเพิ่มอะไรใหม่ๆ แต่ว่าน่าจะเห็นกันที่ปกแล้วเนาะบอกเลยว่าดูเวอร์วังมากๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขยายเป็นเต็มจอให้ดูจะได้อ่านกันง่ายๆนะครับ ขยายเต็มจอแล้วนี่ก็จะได้อ่านกันง่ายๆ แล้วก็พี่จะแปลแบบคร่าวๆให้ฟังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอ่านแบบเต็มประโยคเลยแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าเราจะอ่านแบบเต็มประโยคแล้วก็แปลตามที่พี่เข้าใจเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะคนละครึ่งทาง แต่ถ้าใครไม่ชอบให้อ่านแปลแบบนี้ลองบอกได้นะครับว่าเอ้ยพี่ไม่ต้องอ่านเลยพี่แปลภาษาไทยเลยหรือพี่อ่านสักนิดนึงแค่ตรงหัวข้อก็พออะไรแบบนี้ก็บอกได้นะครับอ่ะโอเคเมาส์ไม่ขึ้นอ่ะโอเคเมาส์ขึ้นแล้วนะครับนี่อันนี้คุณไพเซลเขาบอกไว้นะครับ มันก็คือไอ้หน้าจอเมื่อกี้นี่แหละแต่ว่าพี่ซูมให้มันอ่านง่ายขึ้นเนาะ มันก็จะเป็นผลดีแต่ตัวพี่แล้วก็ผลดีกับตัวเราด้วยที่เห็นชัดมากขึ้นนั่นเองมาเดี๋ยวเราซูมกันให้เห็นแบบชัดๆเต็มจอไปเลยกันนะครับ นี่เห็นไหมเผื่อใครจะเอาไปแปลเองนะครับนี่เขาก็ทักทายเรานะครับ Hi hi we haven't update updated our to do list for a while นะครับ ตรงนี้เขาบอกไว้ว่าเออเขาไม่ได้แบบอัปเดตหลาย ๆ อย่างให้พวกเราดูแล้วเป็นระยะเวลาสักพักนึงแล้วนะครับ so here rundown of what we are working on เอ ที เอ็ม นะครับอ่าตรงนี้เขาบอกว่าเขากำลังทำงานนะครับ แบบตอนนี้นะตอนนี้นะครับเออตอนนี้เขาเป็นข้อสรุปแล้วกันอ่านี่ข้อสรุปมาให้ดูว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะครับ เอ ที เอ็ม ไม่ได้ย่อมาจากไอ Auto Telling Machine นะทุกอย่างหรือว่าไอตู้กดเงินนะครับ มันย่อมาจากคำว่า at the moment ก็คือณตอนนี้ อันนี้เผื่อใครเรียกว่าเก็บความรู้ได้ไหมมันเป็นตัวย่อของศัพท์ต่างชาติเขานะครับเขาใช้ย่อเป็น at the moment เนาะณตอนนี้นี่อ่ะอันนี้เผื่อใครไม่รู้นะเป็นสาระเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับอ่ะมาดูหัวข้อแรกที่เขาขีดไว้เลยนะครับ finishing secret new game mode นะครับ is already basically complete just need to implement reward a button to select it from the lobby and a few small ยู ไอ tweak นะครับ ตัวนี้เขาบอกไว้ประมาณว่าเขาเสร็จเรียกว่า Secret New Game Mode ก็คือเป็นในโหมดเกมลับใหม่ที่เขาไม่เคย sneak ให้ใครดูอย่างที่เขาบอกไปเนาะแล้วก็ง่ายๆก็คือเขาจะมาบอกว่าไอ้โหมดที่เขาทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเลือกกลับเข้าห้องกับล็อบบี้หรือว่าเปลี่ยน ยู ไอ เล็กๆน้อยๆในช่วงเกมโหมดใหม่ที่เขาทำขึ้นมานั่นเองเนาะเขาใช้เขาเน้นย้ำเลยนะว่าเป็น finishing secret new game mode นั่นเองเนาะเออนี่ secret new game mode นะก็รอดูนะครับว่าโหมดเกมใหม่ของเขาเนี่ยคืออะไรนะครับถ้าถ้าเขาพูดงี้แสดงว่าไม่น่าใช่ที่มาจาก เอ เอ เนาะข้อที่สองนะครับ finishing unit passive อ่ะเสร็จ passive unit แล้วเนาะ To Mythic require reworking the code but that's finally over with There only one mystic and a few legendary left before all passive are finished. This took slightly longer than expected since passive are actually unique and not just percent increase นะครับ ตรงนี้สรุปสั้นๆก็คือตรงนี้ passive ไอ้ในส่วนของ passive unit เนี่ยเขาทำเสร็จเรียบร้อยแบบเหมือนจะทำมาง่ายไอ้เขาเหมือนเขาจะทำมาให้มันง่ายนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันทำมายากเนาะเพราะว่ามันใช้เวลาระยะเวลานานมากกว่าที่เขาคิดนะครับ เพราะว่าในส่วนของ passive ของตัวละครแต่ละตัวเนี่ย มันไม่ได้แค่เพิ่มเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวนะครับ มันมีเป็นเขาใช้คำว่านี้นะครับ actually unique เนาะก็แปลว่ามันมีความ unique หรือว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมันจริงเนาะเขาก็เลยทำไอ้ส่วนตรงนี้นานนานกว่าที่เขาคิดนิดนึงเอาง่ายๆนะครับเนาะเอออาจจะแปลอะไรงงขออภัยอันนี้คือแปลสดๆเลยนะครับ ตามที่ตัวเองเข้าใจเนาะพวกเราน่าจะแล้วก็ไปแปลมาแล้วในแปลภาษาแต่ว่าเอามาแปลเองอีกทีหนึ่งให้มันเข้าใจกันแบบตรงๆเนาะเพราะว่าในแปลภาษามันไม่ได้แปลให้เราตรงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดแชท Chat จี พี ที ยังมีแปลบางคำผิดเลยนะครับ <laughs> ช่างมันเนาะมาตัวมานะครับ A few unit and boss mechanic are missing, nothing big, just need to finish those นะครับ ก็คือตรงนี้คือเอ่อ unit เอ้ยมอนหรือว่าบอสนะครับเขาบอกว่า unit and boss เนาะ mechanic เนี่ยมันมันมีหายมีบางส่วนหายไปนะครับ แต่ว่าไม่ใช่อะไรที่มันใหญ่เนาะเดี๋ยวแป๊บนึงเขาก็แก้เสร็จแล้วอะไรประมาณนี้เนาะตรงนี้หัวข้อต่อมานะครับ Only two game passes remain to add and they're about simple. We just been focusing on more important things. We'll finish them soon นะครับก็คือในส่วนของ Game Pass อีก สอง อย่างไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวก็เสร็จอีกสักพักหนึ่งเอาง่ายๆอันนี้ไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับ ต่อมา สาม หัวข้อสุดท้ายนะครับ The Valor system almost finished but needs adding reward to the system we haven't show anywhere yet นะครับ ตรงนี้เขาบอกไว้ประมาณว่า เอ้ย เป็นระบบที่เขายังไม่เคยโชว์ให้เอ่อคนอื่นดูนะครับ ไม่เคยโชว์ที่ไหนให้เสร็จดู เขาบอกว่าเกือบจะเสร็จแล้วนะ ตรงนี้นะครับ almost finished เนาะ And it's also system we want to keep hidden to prevent idea theft นะครับ ก็คือเขาเอ่อแอบซ่อนระบบนี้ไว้เพราะไม่อยากเอ่อเขาต้องการที่จะซ่อนมันไว้เพราะไม่อยากโดนขโมยนั่นเองเนาะ It's extremely free to play, friendly thought and show guys we will love it นะครับ ก็คือเอ่อ guys will love it เนาะเออตรงนี้พี่เริ่มมึนๆและตาลายนะฮะตัวอักษรเยอะเกิน ตรงนี้เขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่สาย free to play น่าจะชอบกันนะครับเนาะเขาบอกว่าเป็นมิตรนะครับนี่เออเป็นโคตรจะเป็นมิตรกับ free to play นะครับเออก็พวกเราจะรักมันนะครับเขาบอกว่าพวกคุณจะก็จะชอบมันอะไรประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าเป็นระบบอะไรแต่ว่าจากที่เห็นก็จะมีเป็น level reward ที่เราน่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับและถึง สอง หัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ Some U I need to be updated and redone to fit the game better. No big changes, lucky นะครับอันนี้ขออ่านรวบไปเลยเนาะ As always, bug will always exist. We fix them as we go. Try trying to strike a balance between bug fixing and working on the remaining feature อ่ะ อันนี้เราแปลรวบๆเลยก็คือในส่วนของ U I นะครับบางอันเนี่ยเขาต้องทำใหม่แล้วก็ ทำให้มันดีขึ้นนะครับ ก็คือเนี่ย the to fit the game better นะครับทำให้มันดีแบบเข้ากับเกมได้มากขึ้นเนาะ เพราะว่าบางอันเขาก็แก้ใหม่อ่ะแก้ ยู ไอ บางส่วนใหม่ แล้วก็บางอันมันก็ต้องเปลี่ยนเพื่อที่จะให้มันเข้ากับตัวเกมด้วยนะครับ อันสุดท้ายก็คือเขาบอกว่ามันมีแบบบั๊กมาเกิดขึ้นเรื่อยๆเสมอนะครับ นี่ bug will always exist เนาะ อ่ะก็แต่ว่าเขาก็น่าจะแก้ด้วยนะครับเออมันจะมีข้อบกพร่องอยู่เสมอ แล้วก็เขากำลังพยายามทำการแก้ไขทุกๆ รอบที่มันเกิดขึ้นนะครับ เพื่อที่ทำให้บั๊กมันหายไปโดยเร็วเนาะอ่ะแล้วก็เพื่อเตรียมไว้กับอ่าเรียกว่า ทำให้มันดีขึ้นในระบบที่เหลือนะครับทำให้มันดีขึ้นคือว่า ให้มันไม่ส่งผลกระทบต่อระบบที่เหลืออะไรประมาณนั้นช่างมันนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเขาก็บ่นประมาณว่า เอ้ยเนี่ยเวลาที่เขาทำมานานมากเลยนะ ใช้เวลาเท่านี้เท่านี้อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็คุณไพเซฟเนี่ยเขาเป็นคนเขียนโปรแกรมหลาย ๆ อย่างนะครับ แก้ bug นู่น bug นี่นะครับเขาก็บ่นประมาณว่าเออเนี่ย I can speak for another อ่ะอ่ะ author อะไรวะ author นะครับ author developer but every day has been feeling like a week for me นะครับ ก็คือเขาไม่สามารถพูดแทนคนอื่นได้นะครับ แต่ว่าเขารู้สึกว่าเอ้ยการที่เขาทำงานในแต่ละวันมันเหมือนใช้เวลาเป็นสัปดาห์เลยนะครับ เออแล้วก็มีงานจำนวนมากอยู่ในภายหลังเนาะนี่ a lot of work is being being put in behind the scene นะครับ ในส่วนที่เราไม่เห็นมันก็จะมีแบบงานที่เขายังไม่เสร็จกันเยอะแยะเหมือนกันนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันใช้เวลาระยะเวลานานมากนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเขาบอกให้เขาเชื่อให้เราเชื่อในตัวเขานะครับว่าเขาจะทำให้มันมันออกมาได้ดีนะครับนะเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะ แล้วก็เขาเรียกว่ายังไงดี เขาบอกว่าประมาณว่าเหมือนแบบ map ใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเราก็อยากให้เราได้ลองเล่นกันแล้วว่ามันจะเป็นอ่าเรียกว่าอยากให้มันเป็นอะไรที่ดีที่สุดในการที่เราเคยลองเล่นมานั่นเองเนาะนี่เห็นไหมในช่วงประโยคท้ายๆนะครับอ่ะลองเอาไปแปลกันได้นะช่วงท้ายๆนี่ขี้เกียจอ่านนะครับยาวๆนะเออแค่นี้ก็ตาลายแล้วนะครับ <laughs> โทษทีตรงนี้ถ้าไหนแปลผิดแปลมั่วขออภัยนะครับ เพราะว่าพยายามแปลให้มันรวบๆแล้วนะครับ ให้มันเข้าใจกันแบบง่ายๆเนาะในแบบของพี่ที่พี่เคยแปลไปนั่นเองเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ sneak ที่เขาปล่อยออกมาแล้วกันเนาะถ้าใครกอมาตรงนี้แล้วไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นเอาสรุปง่ายๆนะครับ ก็ gameplay สิไอ gameplay ที่เขาทำมาเองเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ unit passive เสร็จแล้วเนาะอ่าเหลือบอสที่มันเอ่อ unit อ่าเป็นเรียกว่าเหลือมอนนะครับมอนกับบอสเป็น mechanic มอนกับบอสเนี่ยมันยังไม่เสร็จในบางส่วนก็มันไม่ใช่อะไรที่ใหญ่แต่เขาก็แก้เสร็จเนาะ game pass ก็เพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ระบบต่างๆ นานาเขาก็ปรับให้มันดีขึ้น แล้วก็จะมีเป็นระบบที่เขาแอบจะให้เรียกว่าไม่ไม่ได้เคยโชว์ที่ไหนมาก่อน แล้วก็ไม่ไม่คิดจะโชว์ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนที่อื่นขโมยไอเดียไปนะครับเขาก็เลยไม่โชว์ตอนนี้เสร็จแล้วเหมือนกันนะครับ ยังเหลืออีกเล็กๆน้อยๆเนาะพวก ยู ไอ ก็ทำใหม่นะครับ บางอันก็ต้องทำทำทับไปด้วยเพราะว่าจากที่เขาทำ ยู ไอ ใหม่ มันก็ต้องส่งผลกับ ยู ไอ ตัวอื่นด้วยที่มันอาจจะดูไม่เข้ากันเขาก็ทำใหม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยมันมีบั๊กในการที่เขาทำหลาย ๆ อย่างมาใหม่ขึ้นเสมอเขาก็พยายามแก้ แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันดีนั่นเองแล้วสุดท้ายเขาก็บ่นไว้ประมาณว่าเอ้ยงานที่เขาทำเนี่ยมันใช้เวลานานมากนะครับจากที่เขาทำในแต่ละวันเขารู้สึกเหมือนหลายสัปดาห์เลย แล้วก็ มีงานอีกเยอะเลยนะครับ ที่เราไม่ได้เห็นว่าแบบมันยังไม่เสร็จนะครับ เป็นพวกการเขียนโปรแกรมที่เขาต้องใช้อะนะเอออันนี้ยังไม่ได้พูดในคลิปลืมบอกนะครับ ก็คือคนนี้เขาเป็นคนเขียนโปรแกรมอย่างที่บอกไปเนาะแล้วก็เขาบอกว่าให้เชื่อในตัวแบบเชื่อเขานะครับ ให้เชื่อเขาว่าเออเกมเนี้ยมันจะดีกว่า เรียกว่าเกมเนี้ยจะออกมาแบบ เรียกว่าเออ ออกมาได้มากกว่าที่พวกเราคิดจริง ๆ นะครับ ก็คือโอ้โหมั่นใจมากเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ในส่วนเนี้ยโปรเจกต์เนี่ยเขาก็น่าจะใกล้ได้เล่นแล้วนั่นเองเนาะเออประมาณนั้นนะครับอยู่ใน Dev Progressing นะครับ Progress Progressing นะครับ Progressing อะไรวะเออลองมาอ่านกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการแปลคร่าวๆจากพี่เท่านั้นเนาะอาจจะแปลไม่ตรงตามใจใครขออภัยด้วยเนาะอ่ามาดูกันที่ sneak peek กันก่อนนะครับ ว่าเขาเพิ่มอะไรมานะครับ sneak peek กันก่อนคือว่ามาดู sneak peek กันก่อนที่จะจบคลิปนี้แล้วกันนะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แอบว้าวนะครับ หลังจากที่เขาเคย sneak ในส่วนของล็อบบี้มา แต่ตอนนี้เขาปรับใหม่หมดเลยนะครับ อย่างที่บอกไปเนาะเขาไปแอบซุ่มทำล็อบบี้ใหม่ บอกเลยว่าว้าวมาก มีเวลาทั้งหมด สี่สิบแปด วิให้เราดูนะครับ อาจจะขอพูดเป็นอธิบายเป็นภาพๆไปเลย อันดับแรกเลย เขาเริ่มมาเนี่ยเราจะเห็นในส่วนของ Summon นะครับ แล้วก็มีเป็น Collection ตัวนี้เนาะ มี trade ตัวนี้นั่นเองเห็นไหม อ่ะ ตัวนี้เราจะเห็นได้ว่ามันเป็นล็อบบี้แบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ ตรงนี้เขายืนแล้วก็ข้างหน้าเป็นสุ่มตัวละคร แล้วก็มีการ Ascension ตรงคาคาชิด้วยนะครับ แล้วก็มีเป็น Time Chamber เนาะ นี่นะครับเป็น ที เอฟ เค ข้างขวามี trade นะครับ ข้างซ้ายเนี่ยเป็น raid เนาะเขาก็จะพาไปดูเลยนะครับ บอกเลยตู้สุ่มเท่มากส่วนตัวนะครับ นี่แล้วก็จะมีเป็น living เอ้ย living อะไรวะ level my by redstone นะครับ อันนี้ก็ที่บอกว่าเออระบบที่เออพอเราเลเวลเท่านี้มันก็จะได้ของนะครับ เมื่อกี้มีปุ่มระบบ Play อยู่ข้างขวาเนาะ นี่เห็นไหม Play กับ Evo นะครับ อยู่ข้างขวาเลยนะครับ นี่เลย อ่าด้านซ้ายมี Challenge นะครับ เป็น Weekly อ่ะนี่เห็นไหมเป็น Weekly กับ Daily Challenge นะครับ แปลว่ามาเนี่ยจะมีเหมือน aa เลยนะครับ คือ Weekly ที่มันอยู่ตรงกลางนะครับ กับเอ้ย ว่าเออ น่าจะใช่นะครับ แล้วก็อยู่ในส่วนของ Diary ด้านซ้ายด้านขวานะ นี่เขาไม่ได้พาเข้าไปดูเพราะน่าจะยังไม่เสร็จนะครับ นี่ แล้วก็เป็น Evo นะครับเห็นไหมมี Collection ที่เป็น G n o แล้วก็ Ascension ของ Kakashi นั่นเอง แล้วก็เป็น Time Chamber นะครับ ตู้สุ่มบอกเลยว่าเท่มากนะครับ ทำมาเหมือนไม่กลัวลิขสิทธิ์เลย แต่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ที่สุ่ม trade เป็นมาดาระเหมือนเดิมเนาะ Evo มีขวาซ้ายให้ทำนะครับ ข้างขวาเป็นสร้าง ข้างซ้ายเป็น Evo อันนี้เพิ่งดูเหมือนกัน เพราะว่าตอนแรกดูไปนิดนึง แต่ว่าอยากมาพูดในคลิปเหมือนกันนะครับ ว่าเออมันดูดีมากเลยนะ stat reroll เปลี่ยนที่นะครับ จากในห้องล็อบบี้ play กลายมาอยู่ที่นี่แทนนะครับ รู้สึกว่าเขาทำล็อบบี้ออกมาได้ดีมากๆนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเหมือน Anime Champion ส่วนตัวพี่มองก็คล้ายๆดีนะครับ แต่ว่าล็อบบี้ไม่ได้แย่เลยนะครับสำหรับในส่วนของ Anime Champion เนาะ ออกมาได้ดีเลยทีเดียว อันนี้เป็นช่วงตู้เปลี่ยนด้วยเมื่อกี้นี้เปลี่ยนจากชาไฮอินเป็นซองจินอูด้วยนะครับ อ่านี่เห็นไหมพอตู้เปลี่ยนมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเออบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดูจะแปลกใหม่ดีเพราะว่าแบนเนอร์มันชัดมากๆนะครับโมเดลขยับทุกตัวด้วยนะ ไม่ได้นิ่งนะครับเนาะ เออน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับแบบนี้อ่าเมื่อกี้ลืมทำให้ดูเต็มจอขออภัยด้วยนะครับถ้าตรงไหนไม่เห็นเนาะ นี่เลยเรามาดูกันได้นะครับในช่องของอ่านี่นะครับ Sneak Peek Discord แบบ Anime Vanguard นั่นเอง ในส่วนของ Booster Sneak อย่างที่บอกไปตอนต้นเนี่ยไม่สามารถเอามาดูให้ให้ไม่สามารถเอามาให้ดูได้นะครับเมื่อกี้ลิ้นพันโทษทีเนาะ พูดเยอะๆอ่านเยอะๆแล้วมันลิ้นพันจริง <laughs> ขออภัยจริงนะครับตรงนี้ รู้สึกเซ็งๆตัวเองแต่ก็ช่างมันนะครับตอนนี้ announcement ยังไม่มีอะไรมากนอกจากประกาศล่าสุดเมื่อวันที่แปดเดือนที่แล้วนะครับณตอนนี้ก็ผ่านเกือบเดือนแล้วแต่ดูทรงแล้วน่าจะมีโอกาสลุ้นๆช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับน่าจะมีเป็น sneak gameplay ออกมาแล้วก็วันเปิดเลยนั่นเองเนาะก็รอกันต่อไปนะครับเดี๋ยววันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้ก็จะเป็นวันเกิดพี่แล้วเดี๋ยวน่าจะมาแล้วนะครับหวังว่ามันจะออกมาช่วงเดือนนี้นะครับเป็นของขวัญวันเกิดย้อนหลังก็ดีนะจ๊ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับตอนนี้นะคุณผู้ชมนะครับถ้าไปตรงไหนผิดไปอ่านตรงไหนไม่ถูกใจใจใครไปแล้วขออภัยด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
I wish I knew.